มากันที่ SCC ปูนใหญ่กันบ้างค่ะ ลงทุน Q สี่ หมื่นล้านบาทมุ่งธุรกิจ Return เร็ว Green ด้วยนะคะ แล้วก็ทาง คุณภาวินีอมราลิขิต Investor Relation Specialist บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนหรือว่า SCC นะคะ ก็พูดถึงแนวโน้มธุรกิจนะคะ เกี่ยวกับ chemical นั้นก็คิดว่ายังมีความท้าทายนะคะ เนื่องจากว่าส่วนต่างปิโตรเคมีนั้นยังฟื้นตัวไม่มากค่ะ แล้วก็คาดว่าจะทรงตัวในระดับ นี้ตลอดอีก ระยะเวลาหนึ่งเลยทีเดียว แต่ว่าเชื่อว่าภายในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยปลายปีไปเลยนะคะ ก็จะน่ากลับมานะคะ เพราะว่าธุรกิจนี้มันจะอิงไปกับทางตลาดของทางฝั่งจีนเขาด้วยนะคะถ้าจีนเนี่ยเขามีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตรงนี้ก็น่าจะฟื้นตัวไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ
อืม
ตรงนี้นะคะ